สวัสดีครับ พบช่องทีเด็ดบอลน้าเอาอยู่ เช่นเคยครับ วันอังคารที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับตัวหน้าช่อง ตัวฟรีล่าสุดที่ลงไปโรม่ากับอตาลันตา ผลจบที่ศูนย์ประตูต่อสองกินเต็มกันไปครับ เพื่อนๆสามารถชมคลิป อี พี ย้อนหลัง ช่องนาได้เลยนะครับ และสำหรับบอลในครอบครัว วี พี ของน้าเอง หก ตัวเข้าไป ห้า ตัว ลงทะเลไป หนึ่ง ตัว กินทุกวัน แบบนี้ได้เลยบอลตัวเดียวสเต็ปสด มีครบจบทุกวันในครอบครัวของน้าไว้เป็นแนวทางให้สนใจอยากไปลุยต่อ สอบถามมาได้เลยน้าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ วันนี้วิเคราะห์บอลลาลีก้าสเปน มายอร์ก้าพบบาร์เซโลนาจากการพบกันมา ห้า เกมหลังสุดจะเป็นทางด้านบาร์เซโลนาคว้าชัยไปได้ สี่ เกมทั้งหมด เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง ส่วนเกมล่าสุดเป็นทางบาร์เซโลนาคว้าชัยไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เล่นที่บ้านของบาร์เซโลนาต้นปีที่ผ่านมาล่าสุด มาชมภาพรวมสถิติเจ้าบ้าน วันนี้สภาพความพร้อมของสองทีมมายอร์ก้าฟอร์มกำลังมาชนะสองเกมติด ส่วนตัวเจ็บเหลือหน้าเดิมๆอย่าง มัฟเฟโอ โทนี่ ลาโต และทาคุมะ อาซาโนะ นอกนั้นเตรียมใช้นักเตะเซตเดิมจากแมตช์ชนะ บาเลนเซีย สอง ประตูต่อหนึ่ง ลงสนามระบบแผน สี่ สี่ สอง พร้อมกับวาง ดานี่ โรดริเก ล่าตาข่ายกับไคลาลิน โดยมีนาบาโลและดาเดขึ้นเกมริมเส้นของเกมวันนี้ ทางฝั่งของทีมเยือนบาร์เซโลนาฟอร์มตกแพ้ถึง สอง จาก สาม นัด ส่วนความพร้อมยังไม่สามารถใช้งานอาราโค คริสเตนเซนเบอร์นันและอันซูฟาติ ซึ่งเจ็บอยู่แล้ว ยังดีที่ไม่มีใครเจ็บเพิ่มหรือติดแบนมาจากเกมแพ้พัดมาด หนึ่งสอง แต่อาจจะปรับ สอง จุด ด้วยการส่งมาตินและลามีนยามาลลงมาเป็นตัวจริงและตัวลุก โดยมีโรเบิร์ตเลวานเป็นความหวังของทีมในการล่าตาข่ายวันนี้ บอลวันนี้จากแนวทางของน้าเองบาร์เซโลนาล่าสุดแพ้คารังตัวเองมา วันนี้จึงต้องพยายามเก็บชัยให้ได้เพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไป อย่างไรก็ดีผลงานนอกบ้านพอรับได้ โดยพลาดท่าหนเดียวตลอด สี่ นัดล่าสุดโดยชนะไป สอง และเคยยกพลถล่มเรอัลมาดริด สี่ต่อศูนย์ มาแล้ว ส่วนมายอร์กาอาจเข้าวิน สอง แมตช์รวดแต่ก็ผ่านได้แค่ทีมท้ายตารางด้วยกัน ก่อนนั้นเคยพ่ายคารังต่อแอตมาดริด ศูนย์หนึ่ง แสดงให้เห็นว่ายังมีปัญหา เวลาเจอทีมระดับท็อปท็อป แน่นอนวันนี้มาเจอบาร์ซ่าบนสังเวียนแห่งนี้จึงให้น้ำหนักมาทางแชมป์เก่า น่าจะฮึดเก็บ สาม แต้มออกมาได้ ทีเด็ดบอลไปต่อบาร์ซ่า หนึ่ง ลูกชนะได้อย่างแน่นอนเอาอยู่ครับ บอลคู่นี้ระดับความมั่นใจ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแนวทางน้าเองก็มีเท่านี้ ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างน้าออกไป สามารถคอมเมนต์บอกน้าหรือสวนทางน้ามาได้เลยนะครับ ถ้าผิดพลาดน้าขออภัย สำหรับสมาชิกที่ติดตามอยู่ฝากกดไลค์ช่องน้าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวันต่อไป ขอบคุณครับ